สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นม.5 ทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะมาพบกับ การแต่งคำประพันธ์ประเภทกาพย์นะคะ ก่อนอื่นนะคะที่เราจะไปเรียนรู้ขั้นตอนฉันทลักษณ์ของกาพย์นะคะ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของกาพย์ก่อน กาพย์ก็คือคำประพันธ์ที่ไม่บังคับ เอกโทครุลหุ กาพย์ที่รู้จักกันดีนะคะ จะมีอยู่ 3 ชนิดก็คือกาพย์ยานี 11 กาพย์ฉบัง 16 และกาพย์สุรางคนางค์ 28 นะคะ ที่มาของกาพย์นะคะ จะแบ่งออกเป็น 2 ความคิดเห็นนะคะ ความคิดเห็นแรกก็คือเชื่อว่ากาพย์เนี่ยวิวัฒนาการมาจากลำนำ พื้นบ้านพื้นเมืองของไทยนะคะ ส่วนอีกความคิดเห็นหนึ่งเขาเชื่อว่ากาพย์มาจากคัมภีร์ต่างชาติ ก็คือคัมภีร์กาพย์สารวิลาสินี และคัมภีร์กาพย์คันถะ ต่อไปนะคะ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะบังคับของกาพย์นะคะ ชนิดแรกก็คือกาพย์ยานี 11 นะคะ กาพย์ยานี 11 เนี่ยลักษณะของกาพย์ชนิดนี้มีลีลาที่เนิบช้า นิยมนำมาประพันธ์เป็นบทพรรณนา เช่นบทชมนก บทชมไม้ พรรณนาธรรมชาติ พรรณนาความโศกเศร้าคร่ำครวญ แล้วก็ใช้แต่งเป็นบทสวดสรพัญญะนะคะ ตามที่เราเคยสวดมนต์สรพัญญะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นกาพย์ยานี 11 นะคะ ตัวอย่างเช่น ขึ้นกกตกทุกยาก แสนลำบากจากเวียงชัย มันเผือกเลือกเผาไฟ กินผลไม้ได้เป็นแรง ร้อนร้อนอ่อนอัสดง พระสุริยงเย็นยอแสง ช่วงดังน้ำครั่งแดง แฝงเมฆเขา เงาเมรุธรนะคะ ตัวอย่างนี้มาจากกาพย์พระชัยสุริยานะคะ ผลงานของสุนทรภู่นะคะ นักเรียนจะสังเกตว่าลักษณะการอ่านเนี่ยนะคะ ก็คือ 2 3 แล้วก็ 3 3 นะคะ เป็นเช่นนี้ทุกบาทนะคะ เป็นเช่นนี้ไปทุกบาทเรื่อยๆ ทีนี้มาดูแผนผังนะคะ แผนผังของกาพย์ยานี 11 นะคะ ดูไปพร้อมกับคณะเลยนะคะ กาพย์ยานี 1 บทนะคะ จะมี 2 บาทนะคะ บาทต้นหรือบาทแรกเนี่ย เขาจะเรียกว่าบาทเอกนะคะ ก็คือเรียกว่าบาทเอก บาทท้ายนะคะ จะเรียกว่าบาทโท ก็คือบาทที่2นะคะ 1 บาทเนี่ยจะมี 2 วรรคนะคะ ก็คือวรรคหน้าแล้วก็วรรคหลังนะคะ วรรคหน้าเนี่ยจะมีทั้งหมด 5 คำ ส่วนวรรคหลังจะมีทั้งหมด 6 คำนะคะ รวมทั้ง 2 วรรคจึงมีทั้งหมด 11 คำ เราจึงเรียกว่ากาพย์ยานี 11 นะคะ ทีนี้เรามาดูสัมผัสนะคะ สัมผัสนอกก่อน สัมผัสนอกก็คือสัมผัสนอกวรรคนะคะ สัมผัสนอกก็คือสัมผัสนอกวรรค ทีนี้นะคะ สัมผัสระหว่างวรรคนะคะ คำท้ายวรรคหน้านะคะ จะสัมผัสกับคำที่ 1 2 หรือว่า 3 ของวรรคหลัง ทั้งบาทเอกและบาทโทนะคะ อย่างเช่น เรื่อยๆมาเรียงเรียงนกบินเฉียงไปทั้งหมู่ นักเรียนสังเกตตัวแดงนะคะที่ครูขีดเส้นใต้ไว้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นการสัมผัสระหว่างวรรคนะคะ ต่อไปสัมผัสระหว่างบาทนะคะ สัมผัสระหว่างบาทก็คืออันนี้บาทเอก อันนี้บาทโทนะคะคำท้ายของบาทเอกจะสัมผัสกับคำท้ายวรรคหน้าของบาทโทนะคะ แบบนี้ ต่อไปนะคะ สัมผัสระหว่างบทนะคะคำท้ายของบาทโทนะคะ ของบทที่ 1 สัมผัสกับคำท้ายของบาท เอกในบทที่2นะคะ หรือว่าบทต่อไปนะคะ อย่างงนะ กากับค่านะคะ แบบนี้ ทีนี้เรารู้สัมผัสนอกไปแล้วนะคะ ต่อไปสัมผัสใน สัมผัสในง่ายๆเลยก็คือสัมผัสภายในวรรคนะคะสำหรับ คำประพันธ์ประเภทกาพย์ยานี 11 เนี่ยจะไม่เคร่งครัดในเรื่องของสัมผัสในนะคะ แต่ว่ามีไว้เพื่อให้คำเนี่ยสละสลวยแล้วก็ให้บทประพันธ์มีความไพเราะมากยิ่งขึ้นนะคะ ดูตัวอย่าง กาพย์พระชัยสุริยาสุนทรภู่นะคะ ผลงานของสุนทรภู่ ลูกศิษย์คิดล้างครูนะคะศิษย์กับคิดนะคะ อันนี้เป็นสัมผัสที่อยู่ภายในวรรคก็คือสัมผัส สระนะคะ คือสระอิ แล้วก็ตัวสะกดก็คือแม่กดนะคะ ซอเสียดอันนี้เป็นลักษณะของการสัมผัส ตัวอักษรคือสัมผัสอักษรนะคะ สีเขียวจะเป็นสัมผัสอักษรทั้งหมดส่วนสีแดงนะคะ ก็เป็นสัมผัสสระนะคะ สัมผัสสระต้องเป็นสระเดียวกันนะคะ ถ้ามีตัวสะกดก็ต้องอยู่ในมาตราเดียวกันเช่นกันนะคะ ข้อควรจำของกาพย์ยานี 11 นะคะกาพย์ยานี 11 เนี่ยถือสัมผัสนอกเป็นสัมผัสบังคับ ต้องเป็นสัมผัสสระที่มีเสียงเดียวกัน ส่วนสัมผัสในไม่บังคับนะคะ จะมีหรือไม่มีก็ได้นะคะ ส่วนสัมผัสในเนี่ยจะเป็นสัมผัสสระหรือสัมผัสอักษรอันนี้ก็แล้วแต่คนแต่งนะคะ ข้อที่2กาพย์ยานี 11 จะไม่บังคับเสียงคำท้ายวรรคให้เป็นอิสระของคนแต่งนะคะ หรือว่าผู้ประพันธ์ แต่หลักเกณฑ์สำคัญของกาพย์ยานี 11 นะคะ จะขึ้นอยู่กับจำนวนคำทั้ง 11 คำนะคะ โดยการแบ่งวรรคหน้าออกเป็น 5 คำ และวรรคหลังออกเป็น 6 คำ ทีนี้เรามาดูแนวทางนะคะ การแต่งกาพย์ยานี 11 นะคะ อันดับแรกเลยก็คือจังหวะของคำนะคะ จังหวะของคำให้แยกเป็นนะคะ 2 3 3 3 นะคะ บาท ทุกบาทนะคะ ไล่ทุกบาทเลยก็คือจังหวะของคำเป็น 2 3 2 3 3 3 แบบนี้ ตัวอย่างเช่นนะคะ ไก่ฟ้ามาตัวเดียว เดินท่องเที่ยว เลี้ยวเหลี่ยมเขา เหมือนพรากจากนงเยาว์เปล่าใจเปลี่ยว เหลียวหานางนะคะ จะลงจังหวะของคำเป็น 2 3 3 3 แบบนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 หาสัมผัสในเพิ่มเติมระหว่างวรรคนะคะ อย่างที่ครูบอกตั้งแต่ต้นว่า สัมผัสในเนี่ยของกาพย์ยานี 11 จะมีหรือไม่มีก็ได้ แต่ถ้ามีก็จะทำให้บทประพันธ์เนี่ยมีความไพเราะมากยิ่งขึ้นนะคะ ดูตัวอย่างนะ ตัวแดงที่ครูขีดเส้นใต้ไว้นะคะ แล้วก็ทำตัวแดงไว้นี้ ก็คือเป็นสัมผัสที่อยู่ภายในวรรคนะคะ จะเป็นสัมผัสสระหรือสัมผัสอักษร อันนี้ก็แล้วแต่เราเลยนะคะ ทีนี้นะคะ ฟ้าสัมผัสกับคำว่ามา อันนี้เป็นสัมผัสสระนะคะ เที่ยวกับเลี้ยว อันนี้ก็เป็นสัมผัสสระเช่นเดียวกัน พรากกับจากเป็นสัมผัสสระนะคะ เปลี่ยวกับเหลียวแบบนี้ก็เป็นสัมผัสสระนะคะ แต่ถ้าเราจะใช้เป็นสัมผัส ตัวอักษรเนี่ย ก็คือใช้ตัวอักษรเดียวกันอย่างเช่นเนี่ยเปล่ากับเปลี่ยวนะคะ อันนี้ก็ได้เหมือนกัน ต่อไปนะคะ หลักการข้อที่3นะคะ แนวทางการแต่งข้อที่3ก็คือ ถ้าเราไม่ใช้สัมผัส นะคะ เมื่อกี้เนี่ยอย่างข้อที่2เนี่ยเราใช้สัมผัสในวรรค ถ้าเราไม่ใช้นะคะ เราอาจจะใช้คำที่มันมีความหมายดีๆก็ได้นะคะ อย่างเช่น ลูกนกยกปีกป้อง อ้าปากร้อง ซ้องแซ่เสียง แม่นกยกปีกเคียง เลี้ยงลูกอ่อนป้อนอาหารนะคะ จากบทนี้เป็นการอธิบายลักษณะของ วิถีชีวิตของลูกนกกับแม่นกนะคะ ที่แม่นกเนี่ยไปหาอาหารมาแล้วก็คาบอาหารเนี่ยมาป้อนให้กับลูกนกนะคะ หลักแนวทางข้อที่4นะคะคำสุดท้ายของบาทเอกนะคะคำสุดท้ายของบาทเอกนะดูดีๆควรเป็นเสียงจัตวานะคะควรเป็นเสียงจัตวาเพราะจะทำให้เสียงของกาพย์เนี่ยไพเราะมากยิ่งขึ้นแต่ถามว่ามันลงไม่ได้เนี่ยจะทำยังไงคะก็คือ ไม่ต้องฟิกนะคะว่าจะเป็นเสียงจัตวาเท่านั้นนะคะเขาบอกว่าถ้ามันเป็นเสียงจัตวาเนี่ยมันจะเพิ่มความไพเราะเฉยๆแต่ถ้านักเรียนไม่สามารถที่จะหาเสียงมาลงได้เนี่ยก็เอาตามที่นักเรียน สะดวกเลยนะคะ ลูกนกยกปีกป้องอันนี้เป็นบทเดียวกับบทนี้นะคะ คำว่าเสียงนะคะเป็นเสียงจัตวานะคะคำสุดท้ายของบาทเอกเนาะ ต่อไปนะคะกาพย์ฉบัง16นะคะชนิดที่2กาพย์ฉบัง16นะคะ กาพย์ฉบัง16อันนี้เป็นตัวอย่างของกาพย์ฉบัง16นะคะ กาพย์ทิพย์16คำขลังฉบับฉบัง1บาท1บทแบบมีคำท้ายวรรคหน้าวาทีผจงผจีรับคำสัมผัสถัดวรรครับบทต่อบทสลักคำท้ายทายทักวรรคหน้าคำนั้นรับคำสัมผัสชัดเจนเน้นนำฉบังฉบำจำแบบแยบยลกลการนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างของกาพย์ฉบัง16นะคะ ทีนี้มาดูฉันทลักษณ์ของโทษทีนะอันนี้พิมพ์ผิดนะคะจริงๆแล้วต้องเป็นคำว่าฉันทลักษณ์ของกาพย์ฉบัง16นะคะ คณะของกาพย์ฉบัง16นะคะกาพย์ฉบัง16เนี่ย1บทจะมีบาทเดียวนะคะมีบาทเดียวนะกาพย์ฉบัง1บทจะมี3วรรคนะคะวรรคหน้ามี6คำ วรรคหลังมี4คำโทษทีวรรคกลางนะคะมี4คำแล้วก็วรรคหลังมี6คำรวมได้ทั้งหมด16คำเราจะเรียกว่ากาพย์ฉบัง16นะคะ ทีนี้มาดูสัมผัส นะคะ สัมผัสระหว่างวรรคก่อนนะคะสัมผัสระหว่างวรรคก็คือคำท้ายวรรคหน้านะคะคำท้ายวรรคหน้าจะสัมผัสกับคำท้ายวรรคกลางนะคะดูคำว่าเพลงกับคำว่าเลงกับคำว่าเพลงนะคะอันนี้เป็นสัมผัสระหว่างวรรค สัมผัสระหว่างบทนะคะคือคำท้ายของวรรคที่3นะคะสัมผัสกับคำท้ายวรรคหน้าของบทต่อไปนะคะวังกับคำว่าดังแบบนี้นะคะ แนวทางการแต่งกาพย์ฉบัง16นะคะ ความไพเราะของกาพย์ฉบัง16เนี่ยอยู่ที่จังหวะการใช้คำนะคะนักเรียนกาพย์ฉบังจะแบ่งออกเป็น3วรรคนะคะคือ6 4 6นะคะ6 4 6วรรคแรกมี6คำวรรคกลางมี4คำแล้วก็วรรคหลังอีก6คำ นะคะรวมเป็น16คำ อ่ะ ดูนะบุปผามาลีสีใส หอมรื่นชื่นใจควรคู่อยู่ในแจกันดอกหญ้าริมทางถูกหยันหวาดหวิวไหวหวั่นโดนหยามเหยียบย่ำช้ำสวงนะคะกาพย์ฉบัง16เนี่ยเป็นกาพย์ที่ครูคิดว่ามันน่าจะแต่งง่ายที่สุดแล้วเพราะด้วยจำนวนของวรรคที่มันน้อยใช่ไหมนักเรียนก็คือมันมีแค่บาทเดียวแต่ว่ามี3วรรค โดนฟิกด้วยคำของ16คำแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะชนิดที่3นะคะกาพย์สุรางคนาง28นะคะกาพย์สุรางคนาง28ตัวอย่างของกาพย์สุรางคนาง28นะคะสุรางคนาง7วรรคจักวางให้ถูกวิธีวรรค1 4คำจงจำให้ดีบทหนึ่งจึงมี28คำหากแต่งต่อไปสัมผัสตรงไหนจำให้แม่นยำคำท้ายวรรค3ติดตามประจำสัมผัสกับคำท้ายบทต้นแลนะคะอันนี้เป็นตัวอย่าง ทีนี้มาดูฉันทลักษณ์นะคะของกาพย์สุรางคนาง28นะคะมาเริ่มต้นด้วยที่คำว่าคณะนะคะกาพย์สุรางคนาง28บทหนึ่งเนี่ยจะมีบาทเดียวเช่นกันนะคะแต่แบ่งออกเป็น7วรรคด้วยกันนะคะวรรคละ4คำนะคะรวมทั้งหมดก็จะมี28คำเราจึงเรียกตามจำนวนคำว่ากาพย์สุรางคนาง28นะคะ ทีนี้มาดูสัมผัสนะคะสัมผัสนอกก่อนสัมผัสนอกนะคะ สัมผัสนอกสัมผัสระหว่างวรรคนะคะมีสัมผัสท้ายวรรคนะคะก็คือคำท้ายของวรรคแรกเนี่ยจะสัมผัสกับคำท้ายของวรรค2นะคะคำท้ายของวรรค3จะสัมผัสกับคำท้ายของวรรค5แล้วก็วรรค6นะคะตามตัวอย่าง สัมผัสระหว่างบทนะคะก็มีเช่นเดียวกันนะคะคำท้ายของวรรคที่7นะคะส่งสัมผัสกับคำท้ายวรรคที่3นะคะของบทถัดไป นะคะ มาดูสัมผัสในนะคะเมื่อกี้สัมผัสนอกนะคะมาดูสัมผัสในสัมผัสในนี้นะคะจะแบ่งจังหวะออกเป็นคู่นะคะคู่ละ2คำนะคะทุกวรรคก็คือ1 2 3 4เรื่อยไปทุกวรรครับส่งกันเป็นคู่ด้วยสัมผัสสระนะคะสัมผัสอักษรหรือว่าไม่สามารถลงสัมผัสสระสัมผัสอักษรได้ก็จะเป็นกลุ่มคำก็ได้อย่างเช่นสุพรรณบุรีเป็นแถวถิ่นที่ท่องเที่ยวหลากหลาย นักรักนักรบครันครบเรียงรายศิลปินมากมายขึ้นชื่อลือชา ทีนี้มาดูแนวทางการแต่งกาพย์สุรางคนางค์28นะคะ ข้อแรกก็คือจังหวะการใช้คำนะคะเช่นเดียวกับ กาพย์ยานี11เลยแบ่งวรรคละ4คำนะคะเป็น2จังหวะนะคะจังหวะละ2คำนะคะตัวอย่างเช่นวันนั้นจันทรมีดารากรเป็นบริวารเห็นสิ้นดินฟ้าในป่าท่าทานมาลีคลี่บานใบก้านอรชรนะคะส่วนแนวทางข้อที่2นะคะคำสุดท้ายของวรรคที่3เนี่ยหากลงท้ายด้วยเสียงจัตวานะคะจะเพิ่มความไพเราะมากยิ่งขึ้นนะคะตรงนี้นะเช่นคำว่าหา นะคะ จบแล้วนะคะสำหรับ คำประพันธ์ประเภทกาพย์นะคะก็ให้พวก เราทุกคนเนี่ยนะคะติดตามคลิปนี้นะคะแล้วก็ดูย้อนเนาะดูย้อนหลังเอาก็ได้นะคะหลังจากจบคลิปนี้แล้วนะคะครูก็มีงาน1ชิ้นนะคะมอบหมายให้นักเรียนเนี่ยได้ไปฝึกแต่งนะคะเดี๋ยวครูจะแจ้งอีกทีนึงว่าครูจะให้นักเรียนเนี่ยฝึกแต่งกาพย์ประเภทไหนนะคะกาพย์ประเภทไหนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ